นี่คือ ฝาสูบ โอเปิล อ้าวเฮียถอดหัวเทียนทิ้งไปหมดแล้วอะ นี่คือ ประเก็น ที่ขาด น้ำมันเข้าหัวสูบหัวเดียวเฮียนะ มันเข้าหัวเดียวแล้วมันก็ลงก้นอ่างไปเลย เพราะงั้นมันถึงได้ติดเครื่องไปได้ไง ถึงได้ขับได้ตลอด เข้าสูบหนึ่ง
หาคนทำยาก
ฮะ
หาคนทำยาก
ฮะ
หาคนทำยาก
หาคนทำยาก
มันไม่ค่อยมีคนทำนะรถเนี่ย
รถยุโรป รถยุโรปใช่ไหม
เพราะแม่งใช้แจหลายอย่าง
ฮะ
แจไข่ใช้หลายอย่าง
ขายอะไร
ไข่อะไรตัวอะไรไว้นี่แหละ
อ๋อเหรอ
แม่งเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบหกเบอร์สิบห้าเฮียอะไร
เออแล้วขันฝาสูบอะ
สิบแปด
ขันฝาสูบต้องมีมีกุญแจปอน
ขอบ้างไอ้ปอนบ้างไอ้ปอนหรอกทีนี้
ปอนฝีมืออยู่แล้ว คำนวณได้ โอเปิล พันหก โกลดให้เหลือ อันนี้หกร้อยห้าสิบ
ราคานี่แพง
ฮะ
แพง
ของแท้เฮียเนี้ย
นะแพง มันซื้อใส่รถบัสอะไรบ้าง
ฮะ
มันซื้อใส่รถบัสนี่แหละ
ซื้อคันนี้แหละบอกว่าไม่ต้องไปดูเลย แอตต้าเห็นเห็นเลยเนี่ยพันหก เจ้าของเก่าก็ซื้อไว้สำหรับคันนี้ Opel Astra อืม อันนี้ทำครั้งใหญ่ หมดไป ประมาณห้าพัน ก็เป็นของดีอีกแล้วขับไปเชียงใหม่เลยคราวนี้ ฝาสูบอะ เขาเชื่อมดีเฮียเขาเชื่อมตัวโยงข้างล่างให้ จะเปิดรูน้ำข้ามนิดเดียว <laughs> น้ำข้ามตีด <laughs> น้ำไม่ค่อยจะวิ่ง คืนนี้สามทุ่มเสร็จ <laughs> เฮียเกียไม่ทำเฮียเกียบอกกูค่อยๆทำกูไปเรื่อยๆให้ดีๆมาเร่งทำไปก็ไม่ได้ขับหรอกเฮียอีกอีกอาทิตย์นึงถึงขับ อืม <laughs> งานน้อยๆไม่รีบ ก็ดีแจ๋ว โอเคไม่มีคลิปออก ไปถ่ายคลิปโอเปิลไปสักห้านาที ก็คงไม่มีอะไรเสร็จหมดแล้ว ซื้ออะไรไป สองสามพัน ค่าแรงพันห้า ค่าแรงยกเครื่องพันห้า ซื้ออะไรไป โอ้ที่แพงค่าเนี่ย ค่าเชื่อมฝาสูบ เชื่อมฝาสูบไป พันห้า ปาดไปเจ็ดร้อย ไม่มีอะไร เห็นน้ำมันเครื่องหายไปไหน ตรงนี้บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอปรานบุรีหรือ เทศใกล้ๆกับเทศบาล ตำบลเขาน้อย โอ้ยรถฝักไฟที่นี่ น้ำกลายเป็นสี สี สีเขียวเออน้ำสีเขียว สุดเลิฟลุงใหญ่คงจะทำที่นี่สักประมาณใช้เวลาสองวัน จริงๆแล้ว ถ้าอะไรครบๆก็เช้าเสร็จเย็นนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ คงต้องสองวันแหละ อืม ทำอย่างดีเลยล้างแบบ ล้างสุดยอดเลย <laughs> ถ่ายไปให้เมียดูเดี๋ยวเมียไม่เชื่อว่าเอามาทำ <laughs> มีเมียดุอ่ะซอต้องอย่างนี้แหละเมียเด็ก <laughs> ซอขำ <laughs> บอกแล้ว บอกแล้วอย่ามีเมียเด็กไม่เชื่อ
อ่อนกว่าเยอะไหม
อ่อนกว่ายี่สิบปี
อายุเท่าไหร่แล้วแฟนนะแฟนนะ
แฟนสี่สิบสี่สิบแปดแล้ว
ห้าสิบแล้ว
สี่สิบเจ็ด แฟนผมสี่สิบเจ็ด ผมหกสิบหก ปี ปีลิง ล้างไอดีอย่างดีส่วนไอเสียไม่ต้องล้าง
คุณสี่สิบห้า ก็ออกมาตาจอโอ้ยเขาจะห้าสิบอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ลูกชายนั่นน่ะปีกุลสี่สิบห้า แล้วนั่นปีวอก
อ๋อ ผมยัง
จะห้าสิบแล้ว
ผมยังเมียผมสี่สิบเจ็ดอยู่เรื่อยเลย
สี่สิบแปดแล้วสี่แปดย่างสี่เก้า
โอ้ต่อต่อให้เหลือสี่สิบเจ็ดไม่ได้หรือไง อย่าคิดแพงนักสิ ไม่อยากให้เมียแก
โอ้ย มัน มันไม่พ้นไปหรอก
เออไม่พ้น
นี่ปีปีขาดเลย
ผมปีขานปีเดียวเฮียเกี้ย
ไม่ใช่
ฮะ
อ่อนฟ้านี่อ่อนฟ้า
เฮียเกี้ยอ่อนกว่าเหรอ เฮียเกี้ยทำไมหน้าแก่
หน้าแก่เลย
ทำอย่างกับผมหน้าหนุ่มแย่ๆไม่เคยดูกระจก
นี่นี่เขาเป็นเลิมอยู่นี่
เออใช่ เจ็บข้างใน
นี่เขาปีมาเสง
อ่า ยังหนุ่มอยู่ปีมาเสง ปีเดียวกับน้องผมคนที่สอง
เก้าหก เก้าหก
ใช่ ผมเก้าสาม โอเคครับ เอาแค่นี้ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายครับเดินใหญ่ใจดี เก้าสามจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรีขอบคุณที่ติดตามอย่าลืม กด subscribe นะครับ แดงๆข้างล่างทางซ้ายทางซ้ายข้างล่าง แล้วถ้าอยากจะติชมลุงใหญ่ เลื่อนขึ้น จะมีเขียนคำว่า อะไรนะคอมเมนต์ ก็สามารถที่จะ ขอเบอร์ ไอ ดี เบอร์โทรศัพท์ลุงใหญ่ที่ตรงนั้นได้ครับขอบคุณมากครับครับ